สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปเหมือนเคยครับผม วันนี้ก็มาตอบคำถามมีน้องๆถามเข้ามาว่า การเลี้ยงนักกีฬาด้วยวิธีการเลี้ยงน้ำอุ่นเลี้ยงด้วยสมุนไพรนวดกระเบื้อง กับการเลี้ยงด้วยน้ำเย็นน้ำเปล่าปกติเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน ซึ่ง ผมจะไม่บอกว่าอย่างไหนดีกว่ากันเนาะผมว่ามันผมมองว่ามันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป มันก็ความถนัดของแต่ละคนเนาะผมก็แต่ก่อนผมก็เคยเลี้ยงด้วยกระเบื้องด้วยน้ำอุ่นด้วยสมุนไพรน้ำเย็นผมก็เคยเลี้ยงแล้วผมจะเอามาพูดให้ฟังว่ามันเป็นแบบไหนเนาะสมัยก่อนที่ผมเลี้ยงนักกีฬา สายพันธุ์ไทยเนาะสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์เชิงเนี่ย แต่ก่อนผมจะเลี้ยงด้วย น้ำอุ่นน้ำสมุนไพรเนาะน้ำสมุนไพรน้ำอุ่นแล้วก็นวดกระเบื้องทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย ทำทุกวันทั้งเช้าทั้งบ่าย นักกีฬา ค่อนข้างจะ มีความกร้านความแข็งแตกต่างจากนักกีฬาที่เลี้ยงด้วยน้ำเปล่าน้ำเย็นเนาะมันจะเห็นความแตกต่างเลยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันตัวหนึ่งเลี้ยงด้วยน้ำสมุนไพรเลี้ยงด้วยน้ำอุ่นด้วยกระเบื้องอีกตัวหนึ่งเลี้ยงด้วยน้ำเย็นปกติเนี่ย ตัวตัวเลี้ยงด้วยน้ำอุ่นเนี่ยเขาจะมีความแข็งความกร้านกว่ากัน แต่ข้อเสียมันก็จะมี ข้อเสียก็คือ เอ่อเขาจะตึงเขาจะตึงตัวถ้าคนไหนเลี้ยงหนักๆเลี้ยงเลี้ยงหนักเกินไปเนี่ยมันจะตึงตัวตึงมากๆเลยกว่าจะไปคลายตัวก็ประมาณอันสองอันสามเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการอาบน้ำยาอะไรสักเท่าไหร่เนาะอย่างมากก็อาบเป็นน้ำซาวข้าว ช่วงพักนักกีฬาสามวันเนี่ยเอาน้ำซาวข้าวมาอาบเพื่อให้เขาคลายตัว สมัยก่อนนะ สำหรับนักกีฬาที่เลี้ยงด้วยกระเบื้อง เลี้ยงด้วยน้ำอุ่นบางคนเลี้ยงลงกระเบื้องหนักๆเนี่ยขน ขนเขาจะขาดเลยผมเห็นบางคนในรีดจนขนขนสีข้างเนี่ยขาดเหลือแต่ตอ บางคนก็ถูจนโอ้โหหนังกล้านหมดอ่ะมันมันตึงบางคนเลี้ยงไม่เป็นเสียครับผมเสีย ซึ่งสมัยก่อนพม่าร้อยอะไรแบบนี้ยังไม่มีเนาะก็มันก็เลี้ยงด้วย กระเบื้องหนักๆเลี้ยงด้วยน้ำอุ่นพอได้ผมพอรับได้ ก็ พอหลังๆมาเนี่ยหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีสายพันธุ์พม่าร้อยพม่าอะไรเข้ามาเนี่ยผมก็เริ่มปรับเปลี่ยนนะเพราะว่าผมลองทดลองทดลองเลี้ยง ด้วยน้ำอุ่นด้วยกระเบื้องเนี่ยถ้าเป็นสายพันธุ์พม่าร้อยเลยนะไม่ใช่ลูกผสมอะเป็นลูกร้อยเลยอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันจะผิดฟอร์มเลยแหละผิดฟอร์มเลย บางคนเลี้ยงหนักๆเสียผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาฝ่อขนนี่กรอบซอหมดเลยเหลือแต่ซอขนมันจะกรอบจะกร้านจะแห้งกร้านถ้าเราเลี้ยงด้วย กระเบื้องเนาะกระเบื้องแล้วก็น้ำอุ่นเนี่ยขนจะกร้าน พอหลังๆมา เอ่อก็ผมก็เริ่มมีสายพันธุ์ พม่าเข้ามาพัฒนาผมก็เริ่มหันมาเลี้ยงด้วยน้ำเย็นแต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักหรอกที่ผมเลี้ยงน้ำเย็นอ่ะจริงๆแล้วคือขี้เกียจครับผมขี้เกียจเรื่องด้วยเวลาด้วย แล้วก็นักกีฬาเนี่ยเป็นสายพันธุ์พม่าเข้ามาก็จากที่ผมสังเกตเขาก็ไม่ค่อยชอบ ตึงตัวสักเท่าไหร่เลี้ยงเลี้ยงปล่อยปล่อยน้ำเย็นแบบเนี้ยมันจะ รู้สึกว่าเขาจะชอบกว่าเนาะถ้าเป็นสายพันธุ์พม่า หลังมาผมก็เลี้ยงน้ำเย็น น้ำเย็นก็คือน้ำตักจากโอ่งมาก็มาเช็ดเลย แต่ว่าเราก็มีตัวทดแทนเรามีตัวทดแทน อย่างพวก ขมิ้นขมิ้นหรือว่ามีนวดนวด Counterpain ใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเนาะเราไม่ได้ลงกระเบื้องก็จริงแต่ว่า เราก็ยังมีตัวช่วยอย่างพวกขมิ้นเนี่ยก็ทำให้ตึงตัวได้เหมือนกัน ลงหนักๆเนี่ย ฝ่อเหมือนกันนะผมขมิ้นนะ <laughs> ลงทั้งตัวลงหนักๆเนี่ยฝ่อเหมือนกันตึงตัว ตึงตัวเหมือนกันทำให้ผิดฟอร์มได้เหมือนกัน ก็ ถามถึงข้อดีข้อเสียมันมีแตกต่างกันออกไปแหละแต่ว่าข้อข้อดีมันของ การเลี้ยงน้ำเย็นก็ อย่างหนึ่งก็คือนักกีฬาไม่ตึงตัวแหละไม่ต้องกลัวเสียขนเขาก็จะไม่ค่อยเสียด้วยขนจะมันเงาเนาะแต่ความแข็งความกร้านเนี่ย มันก็จะต้องไปเพิ่มเติมด้วยการออกกำลังกายด้วยการฝึกซ้อมเอา ก็แล้วแต่เนาะน้องๆก็เลือกเอาอย่างทุกวันนี้ผมเลี้ยงน้ำเย็นเนี่ยน้ำเย็นร้อยเลยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ใช่ครับผมก็หลังจากออกกำลังกายหนักผมก็จะมีการ เช็ดด้วยน้ำอุ่นแล้วก็ประคบประคบกระเบื้องบ้างครับผมสาม สามวัน หลังจากออกกำลังกายหนักๆหรือว่าทำการแข่งขันมาเนี่ยก็จะมีการนวดกระเบื้องให้ด้วยประมาณสามวันเต็มที่ครับผมหลังจากนั้นผมก็อาบด้วยน้ำเย็นเนื่องด้วยเวลาครับผมพอผมว่างปุ๊บผมก็ จับมาอาบด้วยน้ำเย็นเลยอ่า มันมันหลักๆเลยก็คือด้วยเวลานี่แหละแต่ใครเลี้ยงด้วยน้ำอุ่นด้วยกระเบื้องได้ก็ก็ดีครับผมดี มันก็ถ้าเลี้ยงอยู่ในเอ่อ เอ่อความร้อนหรือว่าการนวดการอะไรเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะว่านักกีฬาทุกวันนี้ก็ เลือดร้อยๆก็พม่าร้อยๆก็ ไม่ค่อยจะเห็นแล้วเนาะไม่ค่อยจะเห็นแล้วเขตผมนะเขตผมส่วนมากจะเป็นลูกผสมหมดแล้วอาจจะติดง่อนติดอะไรมาแล้วก็ เอ่อความ ยังไงล่ะภูมิต้านทานเกี่ยวกับการออกกำลังกายหนักๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหนักๆเนี่ยก็เขาก็รับได้ผมรับได้ อ่าก็ มันมีข้อดีข้อเสียอ่าเลี้ยงน้ำเย็นก็ข้อดีก็คือเขาไม่ตึงตัวแหละแต่ถามว่าทุกวันนี้มันถ้าจะเลี้ยงเอ่อด้วย กระเบื้องด้วยเอ่อน้ำอุ่นจะตึงไหมก็ช่วงพักพักนักกีฬาสามวันก็เราก็สามารถอาบแชมพูได้เนาะอาบเป็นพวกแชมพูสระผมทั่วไปเนี่ยหรือว่าครีมอาบน้ำเด็กอะไรเนี่ยปล่อยเขาคลายตัวช่วงเราพักนักกีฬาเนี่ย มันก็ช่วยได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกอย่างผมไม่มีเวลาช่วงนี้ผมก็เลี้ยงน้ำเย็นปกติ ไม่ได้ไม่ต้องวิ่งหา สมุนไพรมาต้มเนาะสี่ห้าวันเปลี่ยนทีต้องหาใหม่สี่ห้าวันเปลี่ยนทีหาใหม่เนาะเดี๋ยวเขาจะบูดจะเสียแล้วมันจะเวลาเราไปอาบอาบน้ำนักกีฬาเนี่ยมันจะเหม็นมันจะเหม็นเหม็นแล้วกลิ่นติดตัวเราด้วย สรุปข้อดีของเอ่อการเลี้ยงด้วย เอ่อกระเบื้องเลี้ยงด้วยน้ำอุ่นเนี่ยเลี้ยงด้วยน้ำสมุนไพรเนี่ยผมมองว่านักกีฬาจะมีความกร้านความ ความด้านของเนื้อหนังความอดทนเนี่ย ดีกว่าดีกว่าการเลี้ยงด้วย น้ำเปล่าธรรมดาแต่ข้อเสียก็เลี้ยงหนักอาจจะทำให้นักกีฬาตึงตัว เราก็ต้องหาวิธีทำให้เขาคลายตัวแล้วก็ขนขนค่อนข้างจะจะเสียเนาะจะหยาบจะกร้านกว่า สำหรับการเลี้ยงด้วยน้ำเย็น น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยข้อดีก็คือสะดวกง่ายครับผมง่ายไม่เสียเวลา ไปต้มน้ำไม่ต้องเสียเวลาไปหาสมุนไพร แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือนักกีฬา จะไม่ตึงตัว นักกีฬาจะไม่ตึงตัวแล้วก็ ขนขนของเขาจะมันเงาข้อเสียก็คือเอ่อความด้านความก้านความแข็งของเนื้อตัวเนี่ยจะสู้เลี้ยงด้วยน้ำอุ่นเลี้ยงด้วยกระเบื้องไม่ได้อันนี้ก็ เป็นเป็นข้อสรุปคร่าวๆเนาะก็ มา เล่าให้น้องๆฟังก็ลอง ลองดูเนาะตามความเหมาะสมตามเวลาของน้องๆนั่นแหละสะดวกเลี้ยงแบบไหนก็เอาวิธีนั้นครับผมทุกวันนี้มันมันมีหลากหลายมันมีหลายสูตรแต่ละคนก็เลี้ยงไปแต่ละอย่างครับผมเลือกเอาครับผมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ